ชุมว่าเว็บไซต์ที่ดีนะคะ เอาง่ายๆเลยภาษาชาวบ้านก็คือต้องมีรูปแบบการนำเสนอที่ดีนะคะ มีการใช้งานที่ง่ายนะคะ แล้วก็มีคุณภาพเนื้อหาที่ดี มีคะแนน เอส อี โอ สูง นั่นก็คือติดอันดับใน keyword สำคัญสำคัญนะคะ และก็มีคะแนนประสิทธิภาพในตัว ประสิทธิภาพของ speed ของการ interact นะคะ โต้ตอบกับทางผู้ใช้เนี่ยก็ต้องมีความรวดเร็วฉับไวนะคะ แล้วก็มีความเสถียรนะคะ เนื้อหาของเว็บไซต์ของเราควรจะมีอะไรบ้างนะคะ เนื้อหาของเว็บไซต์เราเนี่ยถ้ามียิ่งเยอะยิ่งดีจำนวนหน้าเยอะยิ่งดี จำนวนคำยิ่งเยอะยิ่งดี จำนวน keyword ยิ่งเยอะยิ่งดี นะคะ และเนื้อหาของเราอ่ะ จะเยอะยังไงนะคะ ก็จะเยอะก็คือว่าจะต้องครอบคลุมสินค้าและบริการของเรา ไม่เพียง แค่นั้นนะคะ ยังต้องนำเสนอเนื้อหาอื่นๆนะคะ ที่เกี่ยวโยงกับสินค้าและบริการของเรานะคะ รวมไปถึง เนื้อหาต้องมี ความน่าสนใจนะคะ ก็คือมีประโยชน์กับลูกค้าช่วยแก้ปัญหาให้กับลูกค้านะคะ รวมไปถึง นำเสนอข้อเสนอดีๆนะคะให้กับลูกค้านะคะ เราจะใช้ อะไรบ้างนะคะ เป็นแนวทางในการนำมาเขียนคอนเทนต์นะคะ เพื่อให้สามารถตอบโจทย์นะคะ แล้วก็ น่าสนใจนะคะ เราก็สามารถจะไปค้นหา นะคะทำการวิเคราะห์นะคะ คำ keyword ต่างๆที่ลูกค้าใช้นะคะในการค้นหา กับทาง Google ก็มีเครื่องมือช่วยการค้นหานะคะ ว่าคำ keyword ไหนนะคะ มี การค้นหาจำนวนมากหรือมี volume เยอะนะมีเทรนด์ค่อนข้างมาแรงนะคะ รวมไปถึง คำค้นหาที่เป็นเชิงคำถามนะคะ ที่ลูกค้ามักจะใช้ก็สามารถนำมาใช้ได้ และเนื้อหาของเราก็ควรจะตอบคำถามนั้นได้อย่างกระจ่างแจ้งนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแนวทางในการทำเนื้อหาที่ดีนะคะ เครื่องมือนะคะที่จะมาช่วยวิเคราะห์เว็บไซต์ของเรานะคะ ก็มีหลายตัวด้วยกันนะคะ แต่ตัวที่เราจะ แนะนำเนี่ยเป็นตัวที่ใช้ฟรีนะคะ แล้วก็นิยมใช้กันทั่วโลกนะคะ ถือว่าเป็นมาตรฐาน หลักเลยนะคะ ที่ใช้ในการวิเคราะห์เว็บนะคะ ได้แก่ Google Search Console นะคะ จะมาช่วยวิเคราะห์ว่า หน้าไหนของเว็บเราที่ติดอันดับบ้าง และติดอันดับใน keyword ไหนบ้างนะคะ และติดอันดับที่เท่าไหร่นะคะ รวมถึงระบบแจ้งเตือนต่างๆว่ามีหน้าไหนที่มีปัญหาด้วยนะคะ และยังมีข้อมูลเชิงลึกที่จะสามารถช่วยวิเคราะห์นะคะและพัฒนาเว็บให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ นอกจากนอกจากนี้ยังมี Google Analytics นะคะที่จะช่วยวิเคราะห์ในส่วนของการทำโฆษณา Google Ads นะคะแคมเปญต่างๆว่ามีผลต่อเว็บไซต์อย่างไร มีกลุ่มเป้าหมายไหนที่เข้ามานะคะอย่างเว็บไซต์ของเรานะคะ แล้วก็ยังมีเว็บไซต์ Page Speed นะคะ ช่วยวิเคราะห์ Performance ประสิทธิภาพการทำงานบนเดสก์ท็อปแล้วก็บนมือถือ รวมถึงมีข้อแนะนำดีๆนะคะ ที่จะช่วยในการพัฒนาเว็บไซต์ให้มีประสิทธิภาพ มีการทำงานที่รวดเร็วขึ้นนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกเข้าไปใช้บริการนะคะ เครื่องมือสามตัวนี้ได้นะคะ